เพจลดพุงลดปวดหลังกับโค้ชแจ๋สวัสดีนะคะ วันนี้มาในไลฟ์นะคะ ในช่วงของไลฟ์ตอนช่วงค่ำๆนะคะ ก็คือโค้ชแจ๋ชวนเมาส์นั่นเอง วันนี้มาในหัวข้อนะคะ ใครว่าส้มตำกินแล้วอ้วน แล้วก็ใครว่าสลัดกินแล้วผอมค่ะ เป็นคำถามคลาสสิกมากๆนะคะ ที่มีคนถามเข้ามาเป็นประจำเลยค่ะว่ากินได้ไหมคะโค้ชกินแล้วมันจะผอมไหมคะ มันจะอ้วนไหมคะ มันจะบวมไหมคะ แล้วทำไมกินเท่าไหร่แล้วไม่ผอมสักทีคะ วันนี้ใครที่มีคำถามเช่นนี้นะคะ รอฟังแจ๋ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นขอแจ๋เช็คนิดนึงนะคะว่า Facebook รับสัญญาณแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยแจ๋นิดนึงค่ะ กด1มาบอกได้ยินเสียงแจ๋ชัดเจนนะคะ พิมพ์1ให้แจ๋นิดนึงนะคะ หรือจะพิมพ์แนะนำตัวก็ได้ แจ๋อยู่กรุงเทพนะคะ แล้วคุณอยู่จังหวัดอะไรนะคะนะ ยินดีมากๆนะคะ คืนนี้นะคะ เพราะว่าเนี่ย 2-3 วันนี้หลังจากที่ได้ตรวจอาหารของ member แล้วล็อตใหม่เนี่ยนะคะใน 21 วันที่ผ่านมา พบปัญหาคลาสสิกเรื่องนี้เลยค่ะ พอเวลาให้ส่งอาหารมาทีไรมีส้มตำนะคะ มีสลัดโลนะคะ มีสลัดประจำเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะมาดูตรงนี้กันว่าตกลงแล้วมันยังไงกันแน่ ตกลงแล้วมันผอมหรือมันอ้วนหรือมันยังไงนะคะ เดี๋ยวแจ๋ดูก่อนนะว่าเสียงชัดเจนไหมนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยแจนิดนึงนะ แจจะได้เห็นนะคะ ว่าชัดเจนไหมได้ยินเสียงไหมนะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ขอเช็คก่อนค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยแจกนิดนึงค่ะ กด1มาบอกหน่อยนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยแจก
โอเคค่ะเสียงชัดเจน ภาพชัดเจน พิมพ์ให้ได้นะคะ ค่ำนี้แจก็จะมาบอกเทคนิคการเลือกอาหารนะคะ 2 อย่างซึ่งเรียกว่าเป็นอาหารที่ว่าคู่ชาติคู่บ้านเมืองของเราเลยนะคะ อย่างแรกก็คือส้มตำค่ะนะคะ ไม่มีใครในประเทศเราไม่ชอบส้มตำแน่ๆเลยถูกไหม ส้มตำบ้านเราเนี่ยมีทุกรสนะคะ ไม่ว่าจะส้มตำไทย ส้มตำปูอะไรเยอะแยะไปหมด ใครชอบส้มตำบ้างนะคะนะก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไปก่อนนะคะจะได้แบบว่านะคะ แชร์ไปในกลุ่มของตัวแจ๋ด้วยนะคะ แจ๋จะได้ให้เขาได้มาดูกันนะว่าวันนี้เขาเลือกอาหารได้ถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ มีผลกับเขายังไงนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แจ๋ขออนุญาตนะคะ แชร์ไปที่กลุ่มของแจ๋ก่อน นะคะ โอเคค่ะนะคะ โอเคค่ะนะคะเราเริ่มกันเลยค่ะเพื่อเป็นการเรียกว่ากระชับแล้วคุณได้เอาไปใช้จริงๆแจ๋บอกเลยนะคะสำหรับสมาชิกที่เข้าโปรแกรมกับแจ๋แจ๋ไม่เคยบอกเลยว่าคุณทานอะไรไม่ได้แต่ถ้าคุณอยากทานมันจริงๆเราจะทำยังไงกับมันแล้วมันมีผลกับร่างกายคุณยังไงนะคะใครชอบทานส้มตำนะคะพิมพ์4ให้แจ๋หน่อยค่ะส้มตำพิมพ์4ค่ะสวัสดีคุณมาราตีนะคะสวัสดีพี่จิตตาสบายดีไหมงานเยอะไหมคะไปปีนป่ายถึงไหนแล้วนะคะก็นะคะในอาหารส้มตำเนี่ยเรียกว่าเป็นอาหารคู่ชาติเราเลยทีเดียวจริงๆแล้วนะคะส้มตำไม่ได้ทำให้เราอ้วนนะคะแต่ส้มตำเนี่ยเนื่องจากว่ามันแคลอรี่ไม่สูงเลยแจถึงบอกว่าเวลาเราจะฟิตหุ่นหรือเราจะลดน้ำหนักอะค่ะเราไม่สามารถที่จะดูแต่แคลอรี่ได้นะคะ เช่นเดียวกับพวกน้ำผลไม้หรืออะไรพวกนั้นซึ่งเคยคุยไปแล้วในหลายๆไลฟ์นะคะแต่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องอาหารคาวเลยอาหารที่เราต้องการสวัสดีกับพี่อิงออนนะคะได้ยินชัดเจนพิมพ์ชัดเจนชอบส้มตำนะคะใครชอบส้มตำสายไหนกันบ้างบางคนชอบส้มตำไทยพิมพ์ส้มตำไทยค่ะใครตำปูโอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหลนะคะใครชอบตำปูพิมพ์ตำปูนะคะใครชอบแบบไหนตำซั่วตำมั่วพิมพ์มาเลยค่ะจะได้รู้นะว่าเห็นสวัสดีพี่จิตตาชอบกินส้มตำแบบไหนคะ นะพูดแล้วอยากเลยน้ำลายไหลเลยนะคะก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะส้มตำถูกเข้าใจนะคะเรียกว่าถูกเข้าใจหรือถูกขนานนามเลยว่าเป็นอาหารชนิดที่กินแล้วไม่อ้วนถามว่าจริงไหมใครคิดว่าจริงพิมพ์1ค่ะใครคิดว่าไม่จริงค่ะพิมพ์2ค่ะนะคะใครคิดว่าส้มตำกินแล้วอ้วนพิมพ์1ค่ะใครคิดว่าส้มตำกินแล้วผอมแน่ๆแคลน้อยนะคะพิมพ์เลข2เลยค่ะเขาเองนะคะปูปลาร้านั่นแหละค่ะโอ้ต้องเป็นตอนๆเลยใช่ไหมคะนะคะก็อย่างที่จ๋าบอกค่ะถ้าเวลาเราจะฟิตหุ่นแล้วเราต้องดูแคลอรี่เช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเราไม่เข้าใจที่มาที่ไปของแคลอรี่เนี่ยจะทำให้เราไปผิดทางได้นะคะวันนี้ส้มตำนะคะเป็นอาหารที่ไม่ได้มีแคลอรี่สูงค่ะนะคะแต่เนื่องจากส้มตำถามจริงๆรสไม่จัดอร่อยไหมคะ อร่อยไหมช่วยกันพิมพ์ถ้าส้มตำรสไม่จัดเนี่ยอร่อยไหมคะ มันส่วนใหญ่แล้วคือทุกคนก็จะชอบรสจัดถูกไหม คือว่าง่ายๆคือมาครบรสนะคะไม่ว่าจะเปรี้ยวหวานมันเค็มมาหมดเลยถ้าส้มตำไทยยิ่งน้ำตาลเยอะเลยน้ำตาลปี๊บต้องมีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะบอกเลยแคลอรี่ไม่สูงจริงนะคะถูกเชื่อว่าเป็นอาหารของคนลดน้ำหนักใช่ไหมถูกเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นแจ๋บอกเลยค่ะว่า ส้มตำไม่ได้ทำให้คุณอ้วนค่ะ แต่ส้มตำทำให้คุณบวม ฟังใหม่อีกรอบนึงนะคะ ฟังดีๆ ส้มตำไม่ได้ทำให้คุณอ้วนค่ะ แต่ส้มตำทำให้คุณบวมได้ เพราะอะไร เพราะรสจัดค่ะ ปรุงรสจัด แล้วก็ว่าง่ายๆนะคะ ทั้งเปรี้ยวหวาน ทั้งมัน ทั้งเค็ม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ โซเดียมจะค่อนข้างสูง ให้คุณลองสังเกตดูว่าเวลาที่คุณไปสั่งส้มตำกินแล้วก็วันรุ่งขึ้นนะคะ คุณจะไม่ได้อ้วนนะ แต่คุณน่าจะบวมขึ้น ตาเนี่ยจะบวมขึ้น หน้าจะบวมๆสุๆ รวมถึงอาหารเค็มทุกชนิดและอาหารปรุงรสจัดทุกชนิดเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นค่ะ ส้มตำเนี่ยด้วยตัวของมันเองนะคะ ไม่ได้มีแคลอรี่สูง ไม่ได้ทำให้คุณน้ำหนักตัวเกิน แต่มันจะทำให้มีภาวะโซเดียมอยู่ในร่างกายคุณเยอะ ก็เลยทำให้เกิดอาการบวมน้ำค่ะ ร่างกายก็จะเก็บน้ำไว้ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ดื่มน้ำน้อยและไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะ และมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ เวลาเรากินเกลือเยอะ ดื่มน้ำน้อย และไม่ออกกำลังกาย สิ่งที่มันแย่ไปกว่าความบวมค่ะ ก็คือคุณจะมีเซลลูไลท์เยอะมาก สาวๆนะคะ จึงมีเซลบางคนที่กินอาหารรสจัดเยอะๆเลย ส้มตำยำแซ่บทั้งหลายนะคะ ไม่อ้วนค่ะ แต่จะบวมได้ เพราะเซลลูไลท์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอ้วนนะคะ แต่เราสามารถที่จะมีเซลลูไลท์ได้จากอาหารที่แบบเค็มจัดๆ หรือว่าอาหารปรุงรสเยอะๆ หรือพวกอาหารแบบสำเร็จรูป อาหารในช่องฟรีซเช่นเดียวกันนะคะ แต่ส้มตำเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นอาหารที่ทุกคนชื่นชอบและกินบ่อยมาก ลองพิมพ์ให้แจ๋ดูหน่อยค่ะว่าสถิติที่คุณเคยกินส้มตำเลยนะ เอาเป็นรายอะไรดี อะไร รายสัปดาห์แล้วกันนะคะ สัปดาห์หนึ่งกินกันกี่ครั้งนะคะ กินกันกี่ครั้งคะ ส้มตำนะคะ ลองพิมพ์หน่อยเดี๋ยวจะอยากเห็นว่าแต่ละคนนะคะ เป็นยังไง แซ่บมาก ใช่เลยค่ะพี่ยุ้ยนะคะ ใช่แล้วพี่อิงออน มันจะทำให้ เพราะว่าความเค็มมันทำให้บวมนะคะ และโดยเฉพาะนะคะ ถ้าสมมติเรากินส้มตำ ถามจริงๆ เวลาคุณไปกินส้มตำเนี่ย คุณสั่งแต่ส้มตำไหม คุณสั่งแต่ส้มตำไหมคะ ใคร เวลากินส้มตำ ใครสั่งอะไรบ้าง ลองพิมพ์ให้แจ๋เห็นหน่อยนะคะ เวลาคุณไปกินร้านส้มตำเนี่ย นอกจากกินส้มตำแล้วคุณก็จะสั่งไก่ย่างมั่งไก่ทอดมั่งหมูทอดบ้างลาบมั่งน้ำตกมั่งใช่ไหมคะ หรืออาหารอย่างอื่น บางคนก็จะมีหมูทอดหรือหมูสามชั้นเข้ามา หรือว่าปลาเผาก็มี คือถ้ามันกินกับปลาเผานี่ยังพอรอดตัวนะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นอันอื่นนะคะ สิ่งที่ประเด็นหรือว่ามันก็เจอแบบว่าเป็นมนุษย์ข้าวเหนียวก็คือข้าวเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผสมผสมลงไปอะค่ะ แคลอรี่ก็จะเริ่มเกินนะคะ และสิ่งที่ทำให้มันฉุดไม่อยู่ค่ะ คือเครื่องดื่ม เรามองให้รอบด้านนะ เพราะเวลาเราไปกินอาหารเนี่ย เราคงไม่กินส้มตำอย่างเดียวแน่เลย ถูกต้องไหมคะ นะ เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาที่เราไปสั่งอาหารปั๊บ ส่วนใหญ่เวลากินอาหารรสจัดเนี่ย มันจะรู้สึกเค็มในปาก มันจะอยากหวานโดยอัตโนมัติ ดังนั้นค่ะ ร้านอาหารรสจัดจึงมีเครื่องดื่มน้ำอัดลมน้ำดำทั้งหลายทั้งแหล่ ซ่าๆเนี่ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้น้ำตาลจากความหวานจากตรงนั้น ก็เลยทำให้มันกลายเป็นว่ายิ่งไปเสริมฤทธิ์เสริมแรงกัน ก็เลยมีทั้งความเค็มและความหวานนะคะ ความหวานจากข้าวแล้วก็ความหวานจากน้ำอัดลมอีกนะคะ แล้วก็แคลอรี่ที่เกิน ทุกวันตอนทำส้มตำไข่เค็มหมูน้ำตก โอ้โห ครบค่ะ หมูน้ำตกเนี่ย เราจะเลือกสันในเลยไหมคะ หรือคอหมูย่างคะนะใช่ไหมคืออย่างที่แจ๋บอกค่ะ เวลาเรามององค์ให้ครบค่ะแจ๋ไม่ได้บอกว่ากินส้มตำไม่ได้นะ สมาชิกแจ๋กินส้มตำได้ค่ะ บางทีเรากินอาหารที่แบบรสจืดไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็อาจจะแบบอยากกินแซ่บบ้าง แต่เชื่อแจ๋อย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่คุณเริ่มปรับตัวเองที่กินอาหารรสจัดน้อยลง คุณก็จะกินส้มตำได้รสจัดน้อยลงเช่นเดียวกัน ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะ มันก็ดีมันคืออร่อยค่ะ แต่เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบปรุงจนรสจัดมากเกินไป คราวนี้มาถึง โอ้โค้ชแจ๋อย่างนี้แปลว่าห้ามกินหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะนะคะ ถ้าอยากจะกินกินได้แต่อย่ากินบ่อย และถ้าจะกินสิ่งที่สำคัญมากเลย คือเราต้องรู้ตัวเลยว่ามันมีความเค็ม และสิ่งที่มันช่วยเราได้คือน้ำเปล่าค่ะนะคะ พูดไปก็ขอจิบน้ำเปล่าไปด้วย โอ้พี่กินทุกวันเลยเหรอคะแต่ก่อนสุดยอด สวัสดีพี่นกเล็กนะคะ สวัสดีคุณชนกวันเรามาแล้วพี่ขวัญบอกว่าแต่ก่อนกินพร้อมกับลูกชิ้นทอดด้วย เห็นหรือยังคะ คือมันไม่เคยมาคนเดียวอ่ะ มันไม่เคยมาจานเดียว มันจะมากับเพื่อนพ้องของมัน ซึ่งพอเราพามาเนี่ย แคลอรี่ก็จะยิ่งเกิน ยิ่งเกิน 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 ถ้าเราแบบว่าบางทีเราเซ็งๆมากหรือว่าคนที่กำลังฟิตหุ่นอยู่ บางทีเรากินอาหารจืดนะ เราอยากจะกินส้มตำบ้าง หรือเราอยากจะกินลาบกินน้ำตกบ้าง เราก็ลองเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อย่าให้มันมาแบบโอ้โหพร้อมกันเป็นครอบครัวขนาดนั้นนะคะ หรือถ้าวางแผนอยากจะกินมันจริงๆอยากจะบอกเทคนิคให้นะคะ เรามาถึงเทคนิคแล้วค่ะ สมมุติว่าคุณกำลังฟิตหุ่นอยู่ คุณพยายามไล่น้ำเสียเลย ไม่อยากให้ขามีเซลลูไลท์ อยากใส่กางเกงขาสั้น อยากใส่แบบ mini skirt เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นวันที่เราแบบตั้งใจอยากจะไปกินมัน สิ่งที่เราควรทำเลยก็คือเราต้องรู้เลยว่าพอความเค็มมันเข้ามาเยอะอะค่ะ คุณต้องดื่มน้ำเปล่าให้ได้เยอะ นี่คืออันที่หนึ่งเลย อันที่สองค่ะ คุณรู้เลยว่าเซลลูไลท์อะค่ะ มันต้องถูกเอาออกไปด้วยการขับน้ำเสียออก แล้วก็การที่เราออกกำลังกาย ดังนั้นคุณควรวางแผนการออกกำลังกายไว้หลังจากที่คุณกินอันนี้ด้วย นะ ถ้าเป็นตัวจ๋าเอง ถ้าวันไหนที่จ๋ารู้เลยว่าจ๋าจะกินอาหารรสจัดแบบนี้ วันถัดไปจ๋าจะ cardio เลยค่ะ cardio ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีเหงื่อออกมา เพราะร่างกายเราสามารถขับออกมาทางนั้นได้นะคะ คือในเมื่อเรารู้ว่าเราเติมมันเข้าไป เราก็แค่หาวิธี เอาออกมาด้วยเช่นเดียวกัน มันก็จะทำให้คุณน่ะไม่ได้รู้สึกว่าฉันทำอะไรไม่ได้กับมันเลย หรือถ้าสำหรับสมาชิกแจ๋นะคะ ที่คิดว่าตัวเองมีตัวช่วยแล้วเข้าโปรแกรมกับแจ๋แล้วอย่าลืมนะคะถ้าคิดจะไปกินอาหารรสจัดพกพาสเลมไปด้วยค่ะกินไปเลยค่ะ4เม็ดนะคะ 3-4 เม็ดกินเข้าไปนะคะเพราะมันจะช่วยพาสเลมหรือว่าสารสกัดจากใบพาสลีย์นะคะจะเป็นตัวขับน้ำเสียออกมาซึ่งจะทำให้ตัวมันไม่ไปคั่งค้างในร่างกายมันก็จะไม่ทำให้ขาคุณไม่เรียบเนาะเพราะพอกินเกลือเยอะหรือว่ากินพวกอาหารรสจัดเยอะมันแล้วเรากินน้ำน้อยและออกกำลังกายน้อยเนี่ยจะทำให้เรามีเซลลูไลท์ค่ะไม่จำเป็นต้องอ้วนนะคะแต่คุณจะบวมและขาคุณจะไม่เรียบเนียนนะคะบางคนเซลลูไลท์เยอะจนกระทั่งไม่กล้าใส่ขาสั้นเลยมันก็เกิดขึ้นจากอาหารจำพวกนี้ละค่ะโดยเฉพาะนะคะสังเกตได้จากช่วงน้ำท่วมหรือช่วงกักตัวที่แบบซื้ออาหารมาไว้ที่บ้านนะคะแล้วก็เลือกแต่อาหารสำเร็จรูปขนมซองนะคะหรือว่าพวกส้มตำยำแซ่บพวกนี้ที่มันแบบรสจัดคุณจะเกิดเอฟเฟกต์เดียวกันหมดดังนั้นสิ่งที่ต้องทำคือปรับเรื่องการดื่มน้ำและออกกำลังกายค่ะและถ้าใครโชคดีไปกว่านั้นที่บ้านมีซาวน่าก็ให้ไปซาวน่าค่ะให้มันมีการเหงื่อออกบ้างแต่ที่จะได้ผลเลยก็คือออกกำลังกายก่อนนะคะแล้วค่อยไปซาวน่าไม่ใช่นั่งอบมันอย่างเดียวมันคุณจะสูญเสียแต่น้ำนะคะแต่ถ้าวันนี้คุณได้เริ่มขยับขยับขยับร่างกายมันแล้วอะค่ะเซลล์คุณสังเกตไหมเวลาไปวิ่งอย่างมันก็จะแบบว่าเหมือนมันคันๆน่ะนะคะคือแต่อธิบายไม่ถูกคุณต้องไปทำดูแล้วคุณจะเข้าใจแล้วพอคุณไปซาวน่ามันก็จะออกมานะคะคุณก็สามารถใช้วิธีนี้ในการไล่น้ำเสียได้นะคะแต่เข้าใจแต่นะการไล่น้ำเสียออกน้ำหนักตัวจะลดลงนิดนึงแต่ไม่ใช่เป็นการฟิตหุ่นหรือว่าเปลี่ยนรูปร่างของคุณเพราะน้ำเป็นองค์ประกอบเดียวแต่ถ้าวันนี้คุณอยากที่จะหุ่นสวยสุขภาพดีคุณต้องคำนึงถึงว่าคุณจะลดไขมันได้อย่างไรนั่นคือสาเหตุที่สมาชิกอยู่กับแจจะคุยว่าไม่ใช่ลดน้ำหนักนะคะแต่คุณคือการลดไขมันแล้วก็เปลี่ยนสัดส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสมาชิกของแจ๋เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องปวดหลังหรือออฟฟิศซินโดรมหรือมีเวลาน้อยอะค่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายอยู่แล้วหรือว่าไม่สามารถออกกำลังกายได้ถ้าวันนี้คุณอยู่ในประเภทนี้คุณยิ่งต้องระวังอาหารประเภทนี้ค่ะเพราะว่าคุณขยับเขยื้อนตัวน้อยอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะบวมน้ำสูงนั่งแช่กันทั้งวันบางทีเนี่ยตอนนี้หลายๆคน work from home ใช่ไหมคะก็นั่งกันทั้งวันเลยค่ะเรียกว่ามันยิ่งไม่ได้ขยับไปไหนไม่เจอผู้คนไม่ได้ทำอะไรก็นั่งจุ้มปุ๊กบางคนก็นั่งดูซีรีส์ไปเลยทั้งวันอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้การขยับเขยื้อนร่างกายยิ่งน้อยก็จะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเซลลูไลท์ยิ่งเยอะนะคะนี่ก็คือแวดวงของส้มตำแล้วก็ผลพวงของการทานโซเดียมสูงนะคะซึ่งแก้ไขได้นะคะดูแลได้จากเรื่องอาหารลองทานจืดขึ้นนะคะอันนี้คืออันที่1ค่ะ ส่วนที่2นะคะที่มันมาคู่กันติดๆเลยค่ะก็คือสลัดค่ะ แจ๋ขอดูนิดนึงค่ะใครในนี้ชอบทานสลัดบ้างคะใครชอบทานสลัดพิมพ์1ค่ะใครมีความคิดว่าทานสลัดแล้วฉันจะผอมคะพิมพ์1มาเลยค่ะพิมพ์1มาเลยค่ะนะคะใครทานสลัดเป็นประจำคะพิมพ์1มาเลยนะคะแต่จะได้รู้นะว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างคราวนี้ เมนูที่จะเวลา สมาชิกที่เข้าโปรแกรมกับแจ๋ใช่ไหมคะแจ๋จะมีการตรวจการบ้านตรวจอาหารให้สิ่งที่แจ๋เห็นเป็นประจำนะคะเป็นประจำเลยค่ะคือรูปสลัดโลนะคะสลัดโลใครชอบกินสลัดโลบ้างคะ ใครชอบกินสลัดโลใครมีความรู้สึกสลัดโลทำให้ฉันผอมนะคะฉันได้กินสลัดแล้วนะคะพิมพ์1มาเลยนะคะแจ๋จะบอกอย่างนี้ค่ะสลัดโลเนี่ยอร่อยค่ะแต่ให้คิดดีๆค่ะว่าลองแกะออกมาจริงๆว่าจริงๆแล้วในสลัดโลอ่ะมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะนะคะใคร แบบกินสลัดโลแล้วเคยสังเกตตัวเองไหมว่าเรากินสลัดโลเนี่ยข้างในมันมีอะไรบ้างนะคะ พิมพ์มาให้แจ๋เห็นหน่อยนะคะมันมีสลัดโลอะไรกันบ้างคะสลัดโลใส่หมูสลัดโลใส่อะไรอีกใส่ปูอัดสลัดโลใส่อะไรอีกคะ นะเขาเองใช่พี่ขวัญนี่แหละนะคะขวัญเคยถ่ายรูปสลัดโลมาให้แจ๋ดูติดติดกันเป็นอาทิตย์เลยค่ะแจ๋ก็เลยจะถามว่ากินสลัดโลแล้วจะผอมไหมนะคะคือต้องบอกอย่างนี้ค่ะถ้าคิดจะกินสลัดโลสำหรับแจ๋นะคะกินสลัดเลยค่ะชอบค่ะชอบครีมถูกต้องปรากฏแล้วอ่ะกินสลัดโลหรือกินสลัดเนี่ยมีคนถามเสมอว่าผอมไหมคะแจ๋จะถามว่าถามกลับค่ะ นะคะเราลองคิดก่อนค่ะว่าในสลัดคุณมีอะไรบ้าง เพราะว่าสลัดจริงๆก็คือผักใช่ไหมเรามีความตั้งใจเราจะกินผักแล้วผักในที่นี้มันควรเป็นผักใบไม่ใช่ผักหัวนะคะหรืออ่ะพวกสลัดถ้วยๆอะค่ะสลัดถ้วยๆคุณมองไปจริงๆมันมีผักใด ผักใบสักกี่มากน้อยส่วนใหญ่มันจะมีแต่ผักหัวพวกแครอทพวกข้าวโพดแล้วก็มายองเนสส่วนใหญ่นะคะซึ่งรวมๆแล้วทำให้แคลอรี่คุณยิ่งเกินแล้วก็จะทำให้น้ำหนักตัวคุณยิ่งแบบสูงไปถ้าแจ๋ไม่ได้บอกว่ากินพวกนั้นไม่ได้อย่างเช่นถ้าอยากจะกินจะทำยังไงเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะคะแต่คราวนี้มาจำแนกมันก่อนไส้กรอกเศษผักมายองเนสแป้งห่อถูกต้องสลัดทูน่าพี่ยุ้ยกินสลัดทูน่าเยี่ยมค่ะนะคะคราวนี้ในองค์ประกอบของสลัดถ้าเราอยากที่จะทานให้ได้อย่างที่มันควรที่จะเป็นนะคะให้โฟกัสแบบนี้ค่ะคุณสามารถพิมพ์ได้นะหรือจดเอาไปก็ได้มองไปเลยอันที่1ค่ะมองหาผักใบนะคะอันที่2ค่ะมองหาผักหลายๆสีนะคะอาจจะมีในเรื่องของพวกเขาเรียกอะไรอ่ะ มีแครอทได้บ้างนะคะแล้วก็มีพวก พริก bell pepper อะค่ะพริก เรียกอะไรนะ Bell pepper ไอ้พริกหยวกหลายๆสีอะค่ะนะคะพวกนี้เพราะอะไรหัวใจของการทานผักก็คือเพื่อให้เราได้สารอาหารจากผักหลายๆสีค่ะนะคะยิ่งถ้าเราใส่ได้หลายๆแบบเข้าไปคุณจะได้เขาเรียกว่าสารอาหารจากสีหลายๆอย่างซึ่งตัวนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆนะคะเรียกว่า ทำให้เราอ่อนกว่าวัยนะคะดังนั้นค่ะถ้าในสลัดของเรานะคะมีผักหลายๆสีมีผักใบนะคะไม่ใช่ คุณเคยเห็นไหมเอาง่ายๆบางคนเนี่ยไปที่โต๊ะสลัดบาร์หรือว่าซื้ออะค่ะพริกหวานใช่ถูกต้องสลัดโลปูอัดโอ้โห อันนั้นยิ่งโดนเลยค่ะปูอัดนะคะจะพูดเลยตรงๆแจ๋มั่นใจว่าทุกคนเคยโดนค่ะปูอัดหรือไส้กรอกประเภทที่กินไปแล้วไม่มีรสชาติปูหรือไส้กรอกเรารู้ได้อย่างเดียวคือรสชาติแป้งนะคะหรือกินลงไปเรารู้เลยว่ามันไม่มีอ่ะใช่ไหมคะแต่ว่าทุกคนเคยโดนนะคะดังนั้นนะคะจำไว้อันที่หนึ่งถ้าเราจะสลัดอ่ะมันดีแล้วเราก็สามารถที่จะหาเนื้อสัตว์ที่มีโปรตีนไขมันต่ำมาทานคู่กันอิ่มมากๆนะคะเวลาคุณทานสลัดอะค่ะคุณสามารถจะทานแบบว่าชามโตๆได้เลยหรือประมาณ5ถ้วยตวงก็ได้3ถ้วยตวงก็ได้ถ้าคุณทานเป็นผักใบนะแล้วเลือกหลายๆสีนะคะคุณก็จะได้สารอาหารจากหลายๆสีค่ะนะของผักซึ่งเป็นประโยชน์กับร่างกายนะคะหรือใส่มะเขือเทศบ้างใส่แครอทนิดนึงนะคะ อันนึงที่อันนี้ส่วนตัวนะเป็นความคิดส่วนตัวค่ะนะคะคือแจ๋ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ข้าวโพดนะคะเพราะข้าวโพดมันคือข้าวแล้วแป้งแล้วคุณมองไปจริงๆบางคนอ่ะในสลัดเวลาที่ไปเดินซื้อตามตลาดนั้นหรือว่าแม้กระทั่งซูเปอร์มาร์เก็ตหรือสลัดบาร์ถ้าคุณเดินไปด้วยชามใบหนึ่งแล้วสลัดคุณกลับมาในนั้นน่ะ เหมือนเต้าทึงเลยค่ะมีแต่ธัญพืช ลูกเดือยอย่างเงี้ยถั่วอย่างเงี้ยมันดีมองแยกแต่ละตัวแต่มันดีไม่ใช่มันไม่ดีนะคะถั่วแดงก็ดีค่ะลูกเดือยก็ดีค่ะแต่ถ้าในทั้งสลัดทั้งจานคุณมีแต่ธัญพืชอ่ะตกลงคุณกำลังกินผักหรือว่าคุณกำลังกินแป้งถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะมองให้โฟกัสให้ถูกก่อนถ้าวันนี้คุณอยากทานสลัดสลัดมีข้อดีก็คือ1คุณได้เส้นใยไฟเบอร์ถูกไหมคะอันที่2ค่ะนะคะเวลาคุณทานสลัดชามใหญ่ๆมันจะเข้าไปเติมเต็มในกระเพาะของคุณมันทำให้คุณอิ่มง่ายแต่แคลอรี่น้อยนี่คือข้อดีถ้าคุณทานผักใบนะแต่ถ้าสมมุติว่าในสลัดของคุณมีแห้วมีมันแก้วมี เต้าทึงทั้งหลายแหล่แล้วคุณยัง top ด้วย ขนมปังกรอบแล้วก็ราดด้วยสาดด้วยเบคอนมันจะผอมไม่ได้นะคะอย่างนั้นจริงไหมคะถูกไหมเพราะฉะนั้นค่ะสิ่งที่สำคัญคือ สลัดกินแล้วผอมหรือเปล่าอยู่ที่ว่าคุณใส่อะไรลงไปในสลัด นะคะใส่หลากสีเลือกน้ำสลัดให้ถูกต้องในปริมาณที่เหมาะสมจะน้ำข้นบ้างก็ได้จะน้ำใสบ้างก็ได้แต่ถ้าเราเป็นน้ำข้นเราก็ควรที่จะใช้ในปริมาณที่เหมาะสมประมาณ 1-2 ช้อนก็พอนะคะบางคนบอกช้อนอะไรคะแต่ก็ต้องถามว่าปริมาณสลัดเท่าไหร่นะคะคือว่าง่ายใส่ให้พอมีรสชาติหรือคุณอาจจะเปลี่ยนน้ำสลัดเป็นพวกโยเกิร์ตบ้างก็ได้นะคะแต่สำหรับแจ๋ ง่ายมากเลยค่ะจะใช้น้ำมันมะกอกเกลือพริกไทยแล้วก็ balsamic นะคะก็จะได้รสชาติที่ดีนะคะไม่เค็มแล้วคุณก็ได้เขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำมันดีจากตัวน้ำมันมะกอกด้วยนะคะลองหากินเป็นแบบ น้ำใสดูบ้างนะคะหรือว่าที่แจ๋เห็นใหม่ๆนี่ที่แจ๋ชอบมากเลยก็คือน้ำสลัดถั่ว สัวดาวอินคาบางถ้าแจ๋เรียกไม่ผิดนะคะซึ่งอร่อยด้วยไม่หวานนะคะแต่ถ้าคุณมองไปจริงๆพอคุณเดินไปตลาดนัดอะแต่ก่อนแจ๋ชอบยกตัวอย่างตลาดนัดเพราะอะไรแต่ก่อนจะอยู่บ้านบึงเนาะ ทุกคนเลยค่ะไปตักไปซื้อสลัดแบบคนซื้อสลัดเยอะมากนะแต่ปรากฏแล้วน้ำสลัดเขาถ้วยใหญ่มากอะ ใหญ่มากจริงๆแล้วก็เป็นสีม่วงสีชมพูสีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยปรากฏแล้วไปไปมาๆค่ะไม่ได้กินผักนะคะกินน้ำสลัด เยอะกว่าผักอีกใช่ไหมคะเพราะนั้นน่ะมันก็จะทำให้แทนที่คุณจะได้รูปร่างที่คุณต้องการคุณจะเสียประโยชน์จากตรงนั้นนะคะแล้วก็อย่าไปใส่ธัญพืชเยอะนะคะโอเคนะคะนี่ก็คือเทคนิคที่จ๋าอยากให้แต่วันนี้มีคนถามว่าแล้วถ้าสมมุติว่า สลัดพวกกระป๋องกล่องอย่างที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อหรืออย่างเงี้ย มันคนที่ไม่มีเวลาเตรียมทำยังไงคะหรือว่าเป็นทางเลือกได้ไหมคะจ๋าจะบอกอย่างนี้ค่ะ คือถ้าจ๋าถ้าจะเลือกอันนั้น มันจะมีตัวเลือกที่ว่ามีอกไก่อยู่ในนั้นเล็กๆนิดนึงสำหรับตัวแจ๋นะคะถ้าจะเลือกอันนั้นแจ๋จะซื้ออันนั้น1กระปุก แล้วเพิ่มอกไก่ไป1ชิ้น มองดีๆค่ะเพิ่มอกไก่ไป1ชิ้นแปลว่าอะไรคุณเริ่มเพิ่มโปรตีนและที่2ค่ะ ซื้อผักอีก1ห่อใส่เข้าไปค่ะอิ่มแน่นอนแล้ว มายองเนสมันก็จะถูกเฉลี่ยออกนะคะแปลว่าอะไรคุณก็จะได้ปริมาณผักที่มากขึ้น นะคะเส้นใยที่มากขึ้นนอกจากจะทำให้คุณอิ่มแล้วเนี่ยเส้นใยมันจะทำหน้าที่เหมือนไม้กวาดค่ะนะคะแล้วก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์ชนิดดีที่อยู่ในลำไส้ของคุณด้วยก็จะว่าง่ายๆจะช่วยให้คุณสร้างจุลินทรีย์คนผอมขึ้นมาได้นั่นเองถ้าคุณอยากที่จะมีสภาวะร่างกายข้างในนะคะที่ดีที่เหมาะกับการย่อยระบบดูดซึมดีคุณก็ต้องเติมสารอาหารดีๆให้กับจุลินทรีย์ชนิดที่ดีที่อยู่ในร่างกายคุณด้วยค่ะ โอเคนะคะสำหรับค่ำนี้แจ๋ก็มั่นใจว่าสำหรับ สมาชิกที่อยู่กับแจ๋นะแจ๋ไม่เคยห้ามให้เขากินอะไรแต่แจ๋จะบอกเขาว่ามันถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ควรทำยังไงนะคะให้ระวังเรื่องมายองเนสและความหวานของมันอย่างเดียวนะคะโอเคค่ะสำหรับคืนนี้แจ๋คิดว่า ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์กับเราแล้วก็คนที่เรารักนะคะ ทำบุญกับเราง่ายๆค่ะง่ายๆแค่ขยับนิ้วกดปุ่มแชร์ให้แจ๋หน่อยนะคะขอบคุณมากแล้วตอนนี้แจ๋ก็จะมาไลฟ์ช่วง สองทุ่มครึ่ง อย่างนี้นะคะ จะแจ้งล่วงหน้านะคะ แล้วก็ปรับเวลาลงมาเพราะตอนนี้มีประชุมช่วงค่ำนะคะ ก็จะนำสิ่งดีๆพวกนี้มาฝากอยู่ในเพจของแจ๋นะคะ แจ๋จะพยายามช่วยให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้ด้วยการเลือกอาหารโภชนาการนะคะ และสำหรับคนที่เลือกไม่ได้เริ่มต้นเองไม่ได้ เราก็จะมีโภชนาการของ Herbalife นะคะ ควบคู่ไปนะคะ เพื่อให้คุณสามารถฝึกเลือกอาหารเป็น แล้วก็ทานอาหารได้ครบถ้วน 5 หมู่ แล้วก็สามารถฟิตหุ่นสวยสุขภาพดีได้อย่างง่ายๆ และสะดวกนะคะ โอเคสำหรับคืนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ถ้าคิดว่าไลฟ์นี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนแล้วก็คนที่เรารักนะคะ กดปุ่มแชร์ให้แจ๋หน่อยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ฝันดีนะคะ นอนน้อยอ้วนนะคะ นอนเร็วขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ